เมื่อพัชชัยได้เดินทางมายังเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว และได้มองเห็นการกระทำของทิชาทุกอย่าง ทิชาที่เห็นว่าผู้กำลังถูกพวกของบุษลานำตัวเข้าไปยังตู้คอนเทนเนอร์ ทิชาจึงตัดสินใจเดินตามเข้าไป ส่วนพัชชัยก็เดินตามไปด้วย เพื่อดูสิว่าทิชาจะทำอะไรกันแน่ ทางด้านหนีไวที่เป็นห่วงทั้งผู้และทั้งทิชา ก็พยายามบอกให้ชิเร่งมือหน่อยนะ รีบๆจัดการทำอะไรสักอย่าง เพื่อช่วยผู้ออกมาให้ได้ ชีที่ได้ฟังก็รีบตอบกลับไปว่า ครับนายแม่ได้ครับ ผู้ถูกนำตัวเข้าไปยังตู้คอนเทนเนอร์ โดยมีบุษลากระชากหัวผู้ขึ้นมาและเหวี่ยงผู้ลงไปกองกับพื้น พร้อมกับถามผู้ว่า แกเสียงฉันให้ใคร ผู้เจ็บปวดทรมาน ทั้งเจ็บตัวและเจ็บแผลผุพองที่หลัง ได้แต่บอกกับบุษลาไปว่า หนูไม่ได้ทำ หนูไม่เคยอัดคลิปเสียงใครเลยสักครั้งนะคะ คุณผู้หญิงก็ได้ดูมือถือของผู้แล้วนี่คะ ว่าผู้ไม่มีคลิปอะไรนั่น ที่คุณผู้หญิงว่า ยิ่งผู้พูดออกมาแบบนี้ ก็เหมือนกับต่อว่าว่าบุษลาโง่ บุษลาจึงยิ่งทำร้ายผู้มากกว่าเก่า ทิชาที่กำลังจะบุ่มบามเข้าไปช่วยผู้ เพราะสงสารผู้มาก จนน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด แต่ก็ถูกพัดชัยเข้ามาจับตัวทิชาไว้ นั่นจึงทำให้ทิชาไม่สามารถเข้าไปช่วยผู้ได้ แต่แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นมาใกล้ๆกับตู้คอนเทนเนอร์ที่ผู้กำลังถูกทำร้าย บุษลาจึงสั่งให้ลูกน้องออกไปดู ก็พบว่ามีคนวางระเบิดจนเกิดเป็นเปลวไฟลุกไหม้เต็มไปหมด ไม่ได้การแล้ว เพราะถ้าเป็นแบบนี้ไม่นานตำรวจคงจะต้องมายังที่เกิดเหตุในไม่ช้าเป็นแน่ บุษลาจึงรีบพาตัวผู้หนีออกไปโดยด่วน ส่วนทิชาก็ถูกพัดชัยดึงตัวออกมาจากที่เกิดเหตุเช่นกัน ผู้ถูกจับส่งตัวไปให้กับเมธี ซึ่งมีรสนิยมทางเพศ ชอบเด็กสาววัยอายุไม่เกิน 15 ขวบ เขาสั่งให้ผู้ถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด เมื่อเมธีได้เห็นแผ่นหลังของผู้ที่เต็มไปด้วยแผลผู้พอง เขากลับไม่สงสารผู้เลยสักนิด กลับยิ่งสั่งให้ผู้รีบเปลี่ยนไปใส่ชุดนักเรียนม.ต้น สไตล์ญี่ปุ่นที่เขาเตรียมมาอีกด้วย อีกด้านหนึ่ง บุษราได้กลับมาที่บ้าน และได้รู้ข้อมูลสำคัญ ซึ่งก็คือประวัติของทิชาและนิวาริน ว่าแท้จริงแล้วทั้งคู่คือแรงงานต่างด้าวที่บุษรานำตัวเข้ามาใช้แรงงานที่นี่ โดยที่ทิชาก็คืออู่ยี่ สาวน้อยที่บุษราได้ฆ่าโยแม่ของทิชาตายไปเมื่อในอดีต ส่วนนิวารินก็คือหนีไวภายหลังได้มาเป็นแม่เลี้ยงของทิชา เมื่อบุษรารู้เรื่องนี้แล้ว เธอก็โมโหมาก บุษราที่ชอบใช้กำลังในการแก้ปัญหาอยู่แล้ว เขาจึงทำลายข้าวของในห้องทำงาน นั่นจึงทำให้บุษราได้รู้แล้วว่ารูปปั้นที่ทิชานำมาให้นั้น แท้จริงแล้วมีกล้องซ่อนอยู่ด้วย นั่นจึงทำให้บุษราโมโหเป็นอย่างมาก จนเลือดขึ้นหน้ากันเลยทีเดียว พัชชัยพาทิชามานั่ง ตอนนี้เขามีอาการแพนิคกำเริบ พัชชัยหยิบปิ่นของทิชามาวางลงตรงหน้า เขาจำได้อยู่แล้วว่าปิ่นนี่คือปิ่นของเด็กสาวแรงงานต่างด้าวในอดีตที่ถูกแม่ของเขาทำร้าย ส่วนทิชาก็ได้แต่นิ่งไม่พูดอะไรเลยสักอย่าง พัชชัยจึงโมโหเคลี้ยงเสื้อใส่หน้าทิชาพร้อมกับถามทิชาไปว่ากูถามว่ามึงเป็นใคร ทิชาร้องไห้ออกมาและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพัชชัยได้ฟังว่าเธอและแม่ถูกบุษรากระทำอะไรมาบ้าง บุษราทำเหมือนกับว่าทิชาและแม่ไม่ใช่คนเหมือนอย่างกับบุษรานั่นจึงทำให้พัชชัยรู้สึกผิดจึงเข้าไปปลอบใจทิชาและเขาก็ได้เข้าใจทิชามากยิ่งขึ้นแล้วทิชาร้องไห้ออกมาเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เธอกังวลมาโดยตลอดว่าหากพัชชัยได้รู้เรื่องนี้เมื่อไหร่พัชชัยอาจจะทิ้งเธอไปได้ทุกเมื่อ ทางด้านผู้ก็ถูกเมธีจะเข้ามาลวนลามหวังอยากได้ผู้มาเชยชมให้ได้แต่คราวนี้ผู้ที่เตรียมการโดยผู้ได้นำคัตเตอร์มาด้วยคัตเตอร์อันนี้ครั้งก่อนผู้คิดที่จะฆ่าตัวตายโดยการใช้คัตเตอร์อันนี้ปาดคอแต่ครั้งนี้ผู้กลับเข้มแข็งขึ้นมาผู้ใช้คัตเตอร์อันนี้เชือดเมธีจนเลือดพุ่งทะลักเข้ามาที่หน้าของผู้จนแปะเปื้อนเต็มหน้าของผู้ไปหมดตำรวจได้เข้ามาจับกุมผู้โทษฐานฆ่าคนตายและยังเป็นแรงงานเถื่อนอีกด้วย เมื่อพัชชัยได้เจอกับแม่ของเขาเขาจึงถามกับแม่ของเขาไปว่าแม่เคยทำอะไรกับใครไว้พูดออกมาบุษราที่ได้ฟังจึงตอบกับพัชชัยไปว่าแกไม่มีปัญญารับความจริงแบบนั้นได้หรอกเพราะทุกอย่างที่แม่ทำก็เพื่อลูกพัชชัยที่ได้ฟังก็อยากให้แม่ของตัวเองยอมรับความผิดบุษราจึงบอกไปว่าที่แม่ทำมันยังไม่พอเหรอทุกอย่างที่แม่ทำมันยังไม่พอเหรอ What do you want from me? นั่นจึงทำให้สองแม่ลูกทะเลาะกันและไม่เข้าใจกัน เมื่อบุษราได้รู้ความจริงแล้วว่าทิชาก็คือเด็กสาวอู่ยี่เมื่อในอดีตทิชาทำแสบมากที่มันล่อลวงหัวใจพัชชัยลูกชายของเธอไปได้เธอจึงลงมือทำร้ายทิชาแบบไม่ไว้หน้าทั้งจับกดหัวอย่างแรงแกมันไร้ค่า you are nothing ทั้งเอารองเท้าส้นสูงเหยียบหน้าทิชาและพูดว่าคนอย่างพวกแกมันไม่มีค่าอะไรเลยรู้ไหมอยากจะเหมือนฉันแกต้องไปเกิดใหม่จนทำให้ทิชาสะบักสะบอมไปหมดทิชาโมโหมากและพร้อมแล้วที่จะกลับมาเอาคืนบุษราอีกครั้ง ทิชากลับมาแล้วและมองไปหาบุษราเพื่อบอกให้รู้ว่ามึงเจอกูแน่นางบุษราบุษราเองก็พร้อมแล้วเช่นกันไม่ต้องไว้หน้ากันแล้วเพราะยังไงลูกชายก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วพัชชัยได้เจอกับทิชาพัชชัยที่สับสนเพราะฤทธิ์ยาเขาจึงไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเขาจึงอยากให้ทั้งทิชาและแม่ของเขาเลิกแล้วต่อกันเขาจึงเข้ามาบอกกับทิชาไปว่าคุณจะรักผมมากกว่าที่คุณเกลียดแม่ของผมได้ไหม ทิชาที่ได้ฟังจึงบอกไปตรงๆว่าฉันรักคุณมากแต่ฉันก็เกลียดแม่ของคุณมากเช่นกันถ้าคุณรู้ว่าฉันถูกกระทำอะไรมาบ้างคุณจะไม่พูดกับฉันแบบนี้พัชชัยที่ได้ฟังจึงคุกเข่าและขอร้องให้ทิชายอมทิ้งความแค้นและกลับไปอยู่เมืองนอกกับเขาทิชาที่ได้ฟังก็ยังไม่ตอบอะไรไปในตอนนี้พัชชัยยังไม่หยุดพยายามเขายังคงเข้าไปขอร้องทิชาให้ยอมไปกับเขาพัชชัยบอกไปว่าถึงแม้ทิชาจะไม่ห่วงตัวเองแต่ขอให้ทิชาห่วงลูกของเราด้วยเมื่อพูดถึงลูกแบบนี้ทิชาจึงเริ่มชักที่จะใจอ่อนลงมาได้บ้างพัชชัยนำเรื่องที่เขาและทิชาไปบอกกับบุษราว่าเขาจะกลับไปอยู่เมืองนอกกับทิชาบุษราที่ได้ฟังจึงบอกกับพัชชัยไปว่า ลูกจะไปกับมันทำไมมันไม่เคยรักลูกเลยด้วยซ้ำพัชชัยที่ได้ฟังก็ไม่สนใจยังคงคิดที่จะพาทิชาจากไปเช่นเดิม เมื่อทิชารู้เรื่องผู้ว่าผู้นั้นถูกเมธีทำร้ายและยังถูกจับเข้าคุกอีกด้วยทิชาจึงเข้ามาเอาเรื่องกับบุษราแต่เธอกลับถูกบุษราบีบคอและผลักไปติดกับกำแพงแต่โชคดีที่พัชชัยวิ่งเข้ามาห้ามทั้งคู่ไว้ได้ทัน ภายหลังหนีไวก็ได้จ้างทนายและช่วยประกันตัวผู้ออกมาผู้ได้ทำบัตรแรงงานอย่างถูกกฎหมายแล้วและหนีไวได้ช่วยแก้ต่างไปว่าที่ผู้พลั้งมือฆ่าเมธีไปก็เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นจนผู้รอดตัวออกมาจนได้ และแล้วการเผชิญหน้าระหว่างทิชาและบุษราก็มาถึงจนได้โดยที่ทิชามาพร้อมกับขวานและบุษรามาพร้อมกับจอบทั้งคู่ต่างไม่ยอมกันพุ่งเข้าใส่กันอย่างเต็มที่หวังที่จะให้ต่างฝ่ายต่างตายกันไป แต่แล้วก็ยังไม่มีใครพลาดพลั้งและเป็นอะไรบุษราพลาดพลั้งถูกทิชาทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสแต่ก็มีคนมาช่วยจนวิ่งหนีออกไปจนได้ ทิชาที่เห็นว่าจอบของบุษราว่างอยู่ทิชาจึงใช้จอบนั่นขุดนำศพของแม่ของตัวเองขึ้นมาและนำไปให้กับหนีไวเก็บเอาไว้เพื่อทำพิธีทางพระพุทธศาสนาต่อไป ต่อมาบุษราก็ถูกตำรวจตามล่าแต่เธอก็ไปซ่อนตัวที่โกดังร้างแห่งหนึ่งทิชาก็ไม่ยอมให้บุษราลอดตัวไปได้จึงออกตามล่ามายังโกดังร้างแห่งนี้และเกิดการปะทะกันโดยที่ทิชาเองก็สะบักสะบอมไปเป็นอย่างมากทั้งถูกจับกดน้ำพัชชัยที่เข้ามาช่วยทิชาก็ถูกแม่ของตัวเองยิงเข้าไปเต็มๆที่ขาจนทำให้พัชชัยนั้นสลบไปและเสียเลือดเป็นอย่างมากบุษราที่ได้เห็นภาพนั้นก็เสียใจที่พลั้งมือทำร้ายลูกชายของตัวเองนั่นจึงทำให้บุษราคลุ้มคลั่งจนไร้สติไปเลยทิชาเสียใจมากที่คนดีๆอย่างพัชชัยต้องมาบาดเจ็บทิชาจึงนำพัชชัยไปส่งยังโรงพยาบาลทิชาให้หมอโกหกไปว่า พัดชัยได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เพื่อให้บุษราเสียใจที่สุดในชีวิต นั่นจึงทำให้บุษรากลายเป็นคนบ้าไร้สติ ร้องเรียกหาแต่ลูกชายกรรมได้ตามทันบุษราเข้าซะแล้ว ทิชาได้เห็นภาพนั้นแล้ว เธอก็หายแค้น ยอมปล่อยให้บุษรามีชีวิตต่อไป ด้วยการกลายเป็นคนบ้าไร้สติ อยู่ที่โรงพยาบาลบ้า อยู่อย่างทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต หลังจากนั้นทิชาก็ได้คลอดลูก และได้อยู่กับลูกและพัดชัย อย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์จบบริบูรณ์ หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไป ผมขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ